โซโล่กลองหน่อยลูก โซโล่ใหม่ เอาเล่นเล่น สวัสดีครับผมฝากในเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ด อ่า CASIO WK หนึ่งพันแปด นะครับราคา แปดพันห้าร้อย รวมส่งสภาพเครื่องงามๆผู้ใดหาอยู่เอาไปเล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานได้นะครับตัวนี้เสียงกลองแน่นแห้งนะครับพี่น้องลำโพงดอกใหญ่ครับบ่ว่าจะเป็นเสียงเบสกลางแหลมนะครับ ตามที่อ่าลูกชายได้รีวิวให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ประมาณนี้เครื่องงามๆครับตัวนี้ body งามๆเลย คีย์ยังขาวๆนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม นะครับ หรือว่าสิติดต่อมาทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เพจ Facebook นะครับ เอาบ่าวต้าพ่อลูกสามเอาบอกผิดเนาะพี่น้องเนาะเพจ Facebook ก็คือบ่าวต้าพ่อลูกสามซื้อคือกันกับช่อง YouTube บ่าวต้าพ่อลูกสามนะครับ หรือว่าพี่น้องคิดหยังบ่ออกบอกบ่ถือก็โทรมา ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามเด้อครับเด้อสวัสดีครับผม